สาวค่ะ เห็นปลาคาร์ฟไหมคะ นู่น กล้วยเล็บมือนาง ออกเป็นเครือ เครือเบ้อเร่อเลย ปลาคาร์ฟไปนานปลาคาร์ฟไปไหน นู่นปลาคาร์ฟอยู่นู่น ทำมุ้งกันกระรอกให้ต้นกล้วยค่ะ <laughs> ทำมุ้งกันกระรอกให้ต้นกล้วยค่ะ นี่แหละ คือความสามารถพิเศษ เห็นไหมคะ ไม่งั้นยังไม่สุกดีกระรอกมันกินหมด คิดแล้วก็นั่งเย็บต้องสามสี่ชั่วโมง เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้กระรอกมึงเอ้ยอย่า มานั่นเลยไม่งั้นพอสุกลูกนึงก็มากินหมด ต้องตัดตัดทั้งที่ยังไม่แก่จัด เห็นไหมคะ นี่คือความสามารถของจิยารัตน์